ค่ะวันนี้เรามาทำราเมงของญี่ปุ่นกันนะคะ ก่อนอื่นเราทำ เนื้อเครื่องปรุงก่อนนะคะ เราใส่น้ำใส่หมูบดลงไปค่ะ เราใส่หอมหั่นลงไปคนๆ แล้วใส่พริกแกงของไทยนี่แหละค่ะ เราใส่มิโซะของญี่ปุ่น ใส่ไป ใส่โชยุ แล้วก็เนยถั่วลิสงลงไป ผสมให้เข้ากันแล้วใส่น้ำตาลนะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาต้มเส้นกันนะคะ ต้มน้ำสองหม้อ หม้อหนึ่งต้มเส้น หม้อหนึ่งทำน้ำซุปค่ะ เติมน้ำเปล่า น้ำซุปหมูโชยุ น้ำตาล เกลือพริกไทย แล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อมาเส้นนิ่มเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูที่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันพริกลงไป หอมขิงบด แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ อร่อย